ทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวพิซซ่านะครับ
จะพาเพื่อนๆมาชิมพิซซ่าแทนแนนว้าว พิซซ่า อะไรเอ่ย พิซซ่าพาย
จะกิน
บายน้องเกดเดี๋ยวน้องแต๊งจะมาชิมให้ดูนะ ว้าว ว้าว เป็นไงครับ เป็นไงครับ วันนี้น้องแต๊งเลือกเป็นหน้าซีฟู้ดนั่นเองนะครับ
หน้าชุยชิ
เอาละเอาละ งับเป็นไง เป็นไง
ขาบเลย
ร้อนเหรอลูก
ให้ป้าฉีกให้ไหมลูก ไม่ต้องเหรองำโอ้โห
ใส่ซอสด้วย
อืม แกะซอสให้หน่อยครับ
ดูสิ
เอาราดซอสแล้ว เงยหน้าขึ้น กินได้อร่อยอร่อยมากโอ้โหมีดูดนิ้วแสดงว่า พิซซ่ายี่ห้อนี้คือ อร่อยมาก
ไม่เอา อืมอืมอืม
อืม โอเค วันนี้น้องแต๊งก็พาเพื่อนๆมาชิมแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยววันหลังน้องแต๊งมาใหม่ เอาสวัสดีเพื่อนๆก่อน
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
แล้วเจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวเผื่อวันหลังน้องแต๊งจะมีอะไรพา
กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง และก็กด กด กด
แชร์
กดแชร์ แล้วก็อะไร
เป็นกำลังใจให้น้องแต๊งด้วย
น้องแต๊งด้วยด้วย แล้วก็คลิปหน้า บ๊ายบาย
เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ